ค่ะที่แชร์ให้นะคะคุณน้องดาวค่ะ
ล่อ
ห้าแชร์แล้วเหรอที่รักอู้เก่งจังเลย
ทำจริงๆพูดไปหมดแล้ว พูดไปหมดแล้ว ใน
ขอบคุณคุณพิมพ์ด้วยนะครับคุณยินีด้วยนะครับ
ในโปรไฟล์ที่จัด ถ้าเจ้าของเคยมาฟังแล้วเข้าใจตั้งจี
ผมทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นอกบ้านนะเดี๋ยวผมจะเดินไปเดินมาเอานะครับ
พี เอส เลยอย่าเสียเวลา
นะครับขอบพระคุณครับ
ซื้อเฟอร์รารี่มาคันเดียวมาสอน
ขอบพระคุณมากครับสำหรับหัวใจรัวๆนะครับ
เป็นพรีเซนเตอร์เฟอร์รารี่เลย
อย่าลืม creator กันนะ อ้าวเป็นทีมแม่เป็นทีมเทเลอร์รีวิวไหมล่ะรีวิวได้ทุกอย่างเนี่ยเอาไหม
ส่งเกมคามาแจกรางวัลคนละตัวไม่อยากได้เอาไปฟัง กูเว้ย
เนี่ยสอนให้อยู่เนี่ย
ช่วยคนได้ตั้งเยอะตั้งแยะตรงๆ
เอาสอนให้อยู่ นะ
ตรงๆเลยนะ
ขอบพระคุณสำหรับกุหลาบนะครับ
หัวเรือแล้วค่อยทำไฟ
เป้าเป้าเป็นไอศครีมนะจ๊ะ
สั่งไป
มันจะได้
ของไม่ค่อยทำให้มันไม่ได้มาก
ได้คะแนนได้คะแนน
แค่สองคนก็เพียงพอแล้ว
เวลได้หลายเท่าหน่อยนะครับ ขอบพระคุณสวัสดีคุณสมพงษ์นะครับ
เหลือลูกสองคนก็ทำได้แล้วเอาจริงๆ
คุณหนองคายก็มาสวัสดีวันนี้ผมเพิ่งกลับเพจ
คือตั้งของขวัญให้ปลาวาฬสักหนึ่งตัว
ไปเพจอยู่เมื่อเช้าเนี่ย กลับเพจบ้านเราอยู่นะครับ ทุกทีก็ใช้เพจเพจอาหรับเพจสแกนดิเวียนมั่งนะ
ของขวัญขึ้นจอมาให้ปลาวาฬสักหนึ่งตัว